อุ๋ยทำเป็นฟิตสวัสดีจากอเมริกานะคะ ไปค่ะ วันนี้อุ๋ยจะพาเพื่อนๆไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้ภารกิจวันนี้ก็คือ ไปช่วยเพื่อนบ้านที่เพิ่งผ่าตัดหลังนะคะเพื่อผ่าตัดหลังย้ายสิ่งของในห้องเขาก็เดี๋ยวเราไปดูกัน Hi Come on.
Yes, please.
เราไปดูกันว่าเราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง สวัสดีค่ะ Say say สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ This is a say hi in Thai.
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะอ่าเราสามสาวจะมาช่วยเพื่อนบ้านที่ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลมามา move ของมาจัดของเพื่อที่จะต้อนรับเขากลับบ้านนะคะ เพราะว่าเขาผ่าตัดหลังเขาจะอ่าในบ้านจะไม่จะไม่ค่อยสะดวกสำหรับคนป่วยลักษณะนี้เราก็เลยจะมาจัดบ้านต้อนรับเขาค่ะโอเค Look at that, how cute her is นะน่ารักมาก น่ารักมาก Look at that, look at her hair. Oh, I love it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 . Let's go ไปกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบ้านฝรั่งของแท้เลยนะคะอ่าคือ <laughs> เราบอกว่าเราจะเอาอะไรไปอันไหนบ้างไปยกตรงไหนไปตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันหนักมากเลย เออ เราก็เลยไปลองยกยกอยู่โอเค มันไม่หนักหรอกมันโอเคอยู่ว่าเงี้ยช่วยกัน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนยกแล้วพวก you น่ะ เป็นคนเลื่อนพรมนะพรมที่นี่นะพี่น้องเอ้ยพรมฝรั่งได้หนักหนักสามคนก็ยกบ่แกนได้พี่น้อง เออสามคนก็ยกบ่แกนพี่น้องเอ่ยแล้วเดี๋ยวเบิ่งแต่สามสาวสามสาวแต่ละคนกะ เออ นะบ่แม่น <laughs> ใครเนี่ยก็สิมีแต่ผู้ขานี่ล่ะเป็นนักกล้ามอยู่ผู้เดียวบ่ได้ยกนั่นยกนี่อันสองสาวนั่นเอาเท่าที่เห็นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยงมงมเศร้าๆสุดยอดอีหลีพี่น้อง แต่ก็ตะลิโตนเขาเจ้า อยู่ผู้เดียว บ้านหลังบักใหญ่พี่น้องเอ๋ยคอนโดแหมหลังบักใหญ่นะแล้วแล้วบ้านฝรั่งน่ะของมันกระจุกกระจิกกระจ้อยเพิ่นมักตกแต่งบ้านซ่องห้องฮับ นี่ล่ะพี่น้องบ้านฝรั่งของแท้บ้านอเมริกันของแท้สิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อของนี่เต็มไปหมดเลยโอ้ยบันเฮียนข่อยเด้อบ่มีหยังจักอย่างผู้ใดบอกว่าเอาอันนั้นบ่อุ๊ยเอาอันนี้บ่อุ๊ยบ่บ่บ่ซั่นดอกขี้คร้านฮื้อขี้คร้านเมี้ยนขี้คร้านทำความสะอาดซั่นดอกโอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งบ้านเขาเจ้าพี่น้องพรมนี่สามคนแบกบ่แกนยกเอาหอมตาย พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวเบิ่งเอาแล้วกัน สามสาวดูท่าจะไม่ไหวพี่น้องเอ้ย ก็เลยโทรเรียกเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายมาช่วยกัน <laughs> มันก็หนักอีหลีอีหลอสองสาวเนี่ยเราก็ยกหยังซอยได้บ่หลายเนาะพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ผู้ขายกอยู่ผู้เดียวนะก็เออเพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อความเสร็จงานจะได้เสร็จรวดเร็วนะก็เลยโทรเอิ้นเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายมาสมทบทับอีกก็อีกคนหนึ่งไข้แน่อยู่ไข้เติบอยู่พี่น้องเอ้ย จังสันแม่นบ่แล้ว จังสันแม่นบ่แล้วสองสาวบ่ฮู้คำเฮ็ดเฮ็ดจังได๋ล่ะฮือเฮ็ดจังได๋ล่ะฮือนะเอาอันใดไปทางใดล่ะฮือ บอกยกเตียงข่อยสิยกเตียงเด้อหมู่เจ้าโรพรมโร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 ฟ้าวฟ้าวฟ้าวซั่นดอกมันหนักเติบอยู่เห็นว่าก็ได้ซั่นเห็นว่าฉันยกแขนหมู่เจ้าก็จะสิมาซักซักช้าหลายเด้อซั่นดอก ใครแน่อยู่พี่น้องเออถ้าเฒ่าพ่อใหญ่นี่เราบ่มาเด้อมาโอ้ยแม่นข่อยคางเหลืองแท้ตัวนี้ มีมีข้าวของเขาเจ้านะติปิดติปีตะมุตะมิโอ้อันอันน้อยๆแน่ๆประดับประดาสุอนุอรดพี่น้องเอ๋ยเออแล้วที่นี่เพิ่นก็สิมาแบบว่าผ่าตัดหลังมาปะสิมาประมาณคือคนพิการนะเทิงวีลแชร์เอยเทิง walker เอยเทิงไอ้อีหยังเอยแบบเครื่องอำนวยความสะดวกอะเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวเฮาก็ต้องเฮ็ดให้อำนวยความสะดวกเพิ่นแบบเต็มที่เพื่อสิบ่ให้เกิดอันตรายถ้าทำไมต้องเอาพรมออกเพราะว่าถ้า walker เอยรถเข็นเอยจังซี้มันแล่นมันแล่นขึ้นพรมมันไอ้หยังมันมันบ่สะดวกแหมพี่น้องย้านเขาเจ้าล้มย้านเขาเจ้าสะดุดล้มมันก็สิเป็นแนวต่างไปอีกหั้นนะก็เลยหม้องใดมีพรมก็รื้อพากันรื้อพรมออกหมดเลยเพื่อไอ้เราก็สิได้เข็นรถเข็นเราไปได้ง่ายๆถ้าย่าง walker เราก็สิย่างไปได้ง่ายๆจังซี้นะสิได้บ่มีอิหยังไอ้ไอ้ขัดขาขัดแข้งย้านแล้วล้มเจ็บคักกว่าเก่าซั่นดอกได้อยู่ผู้เดียวหั้นแหมอืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยตุข่อยอยู่อเมริกาก็เป็นสังคมเดียวอยู่เป็นครอบครัวเดียวอยู่แต่ก็พี่น้องหมู่พวกกันเนี่ยล่ะก็เบิ่งกันเอาเองอันหมู่นี้ก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันทั้งนั้นนะคะต่างคนต่างมามาอยู่นำกันก็อยู่ก็ส่ำว่าหมู่บ้านหนึ่งอะอยู่คอนโดก็ส่ำว่าหมู่บ้านหนึ่งอยู่นี่ก็ซอยเหลือกันแล้วแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่ละ เออ พิจารณาเบิ่งแล้วแล้วเนาะต้องย้ายหม้องใดอีกแน่บ่อันนั้นนี่อันใดแน่บ่โอเคบ่หรือจั่งใดถ้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนบ่ถ้าให้ถ้าเพิ่นมาหาก่อนว่าถ้าต้องโยกย้ายอีหยังหม้องใดก็จั่งค่อยให้เพิ่นโทรบอกเฮาไทเฮาอีกเที่ยหนึ่งเฮาไทเฮาจั่งค่อยมาซอยเพิ่นอีกเที่ยหนึ่งบ่หรือจั่งใดน่ะก็โสกันนะนะโสกันปรึกษาหารือกัน สรุปว่าเออจั่งซั้นก็เอาไว้จั่งซี้หาก่อนเออเฮ็ดแบบว่าทางกว้างๆให้เลาอยู่ได้ให้เลาเข็นรถเข็นเลาไปได้ให้เข็นไอ้ walker เลาไปได้ก็โอเคล่ะเพราะว่าคนป่วยลักษณะนี้มันต้องการต้องการพื้นที่ค่อนข้างหลายในการในการไอ้ย้ายตัวหม้องนั้นไปหม้องนี้นะเพราะว่าอ่าส่วนตัวสามีอีฉันก็ป่วยติดเตียงก็สิเข้าใจกันดีว่าคนป่วยลักษณะที่ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้จั่งซี้มันต้องการพื้นที่ขนาดใดนะก็ได้มาช่วยเขาเจ้าก็ปรึกษาหารือกันพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วเออเอาจั่งซี้ล่ะหาก่อนเออให้เพิ่นถ้าเพิ่นสิโยกย้ายอันใดก่อนหลังก็จะค่อยตามกันมาใหม่ละกันเนาะก็แยกย้ายกันตัว เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้สุดยอดเลย นี่คือบ้านฝรั่งของแท้นะของเยอะมาก เออ แล้ว unit เขากว้างกว้างมากสาม bedroom นะ ก็สามห้องนอน สุดยอดเลย แล้วแกอยู่คนเดียว โอ้แกอยู่คนเดียวแล้วไปผ่าตัดหลังนะ ตอนนี้ยังไม่มายังยังไม่ได้กลับ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ หมอบอกอีกประมาณสี่ห้าวันเราก็เลยต้องมา prepare คืออ่าคือคือเราเป็นเพื่อนบ้านกัน เราช่วยอะไรกันได้เราก็ช่วยนะคะ ก็อุ๋ยก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่มีอะไรให้ช่วยก็ช่วยบางบางคนเนี่ยออกจากออกจากโรงพยาบาลมาแบบเออเขายังไม่รู้วิธีในการดูแล คนป่วยติดเตียงอะไรใด ๆ อย่างเงี้ย เราก็มาช่วยมาแนะนำมาอะไร เพราะว่าส่วนตัวอุ๋ยเองเนี่ย ก็ดูแลสามีพิการเป็นอัมพาตติดเตียงอยู่แล้วก็เลย เออมีประสบการณ์ในการดูแล ในการดูแลผู้ป่วยในลักษณะนี้ ก็มีอะไรช่วยกันได้ช่วยกันค่ะ แล้วยิ่งเรามาอยู่ต่างแดนแบบนี้เนาะอืม แต่แต่เพื่อนบ้านที่เนี่ยดีค่ะเขารักอุ๋ยทุกคนแหละเออคนไทยเราน่ารัก คนไทยเราโอบอ้อมอารีนะเราก็ไม่เสียแรงกับกับการไปเล่นกล้ามมา <laughs> อู้หนักมากนะโอเค ถ้ายังไงก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอุ๋ยด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เข้าลิฟต์แล้วค่ะ เข้าลิฟต์ขึ้นบ้านนะคะอุ๋ยอยู่เพนท์เฮาส์อ่ะอยู่สองคนกับสาสามี แล้วก็น้องหมาหนึ่งตัวเป็นลูกชายนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ บ๊ายบาย